ทำหน้าที่แค่อ่านไป ทำตัวเป็นแค่นักอ่าน นักอ่านกับนักประพันธ์ไม่เหมือนกันใช่ไหม นักอ่านกับนักวิจารณ์ไม่เหมือนกันใช่ไหม นักอ่านกับผู้กำกับเวทีไม่เหมือนกันใช่ไหม เราทำตัวเป็นแค่นักอ่าน มีอะไรเกิดขึ้นในกายเราคอยรู้มีอะไรเกิดขึ้นในใจเราคอยรู้เช่นใจเราโกรธขึ้นมารู้ว่าโกรธ เราทำตัวเป็นนักอ่านที่ดีตอนนี้จิตเล่นบทโกรธ แสดงละครเรื่องโกรธให้ดูเราก็รู้ทันว่าจิตมันโกรธ ตอนนี้จิตมันโลภขึ้นมาจิตมันหลงขึ้นมา เราตามรู้มันไปเรื่อยๆดูมันทำงานไป ไม่เข้าไปแทรกแซงนะแค่ดูมันทำงานไปเรื่อยๆ ใช้เวลาไม่นานนะเราจะเข้าใจความจริงเลยว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ดับไป ถ้าจิตที่สุขจิตที่ทุกข์จิตที่ดีจิตที่ร้ายเกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้นหรอกไม่มีหรอกที่เกิดแล้วไม่ดับ อยู่ที่ว่าเราอดทนพอไหมไม่ยากนะแต่ต้องอดทนไม่ใช่ว่าวันนี้ดูแล้วเว้นไปสามวันกลับมาดูอีกนะหรือวันนี้มาฟังหลวงพ่อแล้วเดี๋ยวรออายุห้าสิบจะปฏิบัติโอ้ห้าสิบก็ลืมไปแล้วบางคนอ่ะนะบางคนไม่มีโอกาสถึงห้าสิบปีนะ งั้นลงมือตั้งแต่วันนี้นะมีสติรู้สึกกายมีสติรู้สึกใจรู้สึกไปเรื่อยๆรู้สึกอย่างที่เขาเป็นไปเรื่อยๆจิตใจของเรานั้นแสดงความไม่เที่ยงอยู่ตลอดเวลาแสดงการทนอยู่ไม่ได้ในภาวะอันใดหนึ่งตลอดเวลาแสดงการบังคับไม่ได้ แม้จิตจะสุขสั่งได้ไหมจิตจะทุกข์ห้ามได้ไหมจิตจะดีสั่งให้มันดีได้ไหมจิตจะชั่วห้ามมันไหวไหม ห้ามมันไม่ได้นะบังคับมันไม่ได้ดูของจริงลงไป วันใดใจยอมรับความจริงเรื่องจิตมีดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรมไม่ใช่แปลว่าบังคับมันสำเร็จนะ อย่าไปนึกนะว่าพระอรหันต์คือคนที่บังคับร่างกายจิตใจสำเร็จแล้ว ท่านไม่ได้บังคับมันหรอกท่านเห็นความจริงของมันแล้วท่านปล่อยวางไม่ยึดถือมันมันเป็นอย่างที่มันต้องเป็นนั่นแหละ ถ้าท่านไม่ได้ยึดถือท่านก็ไม่ทุกข์ ส่วนกายกับขันธ์ห้าอะไรมันก็ทุกข์ตามเรื่องของขันธ์ห้าไปนะ ยากไปไหม ไม่ยากนะไม่ยาก บางคนรู้สึกยากหลวงพ่อพูดอะไรว่าฟังยากนะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาคนที่ไม่เคยฟังนะจะรู้สึกยากยาก แต่ถ้าอดทนนะไปฟังซีดีไปอะไรสักพักเดียว แล้วก็ค่อยๆสังเกตสภาวะที่เกิดในกายในใจสังเกตไปเรื่อยๆคอยรู้คอยดูไปเรื่อยใช้เวลาไม่นานนะ เรียนกับหลวงพ่อใช้เวลาไม่นานจิตจะตื่นให้มาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเห็นกายทำงานเห็นจิตทำงานได้ไม่ยากหรอก แต่จะเห็นอย่างแท้จริงนะจนถึงขนาดยอมรับได้เลยว่าไม่มีตัวเราอันนี้ชักยากแล้ว มีเหลือน้อยแล้ว แต่ก็มีคนทำได้เรื่อยๆนะมีทยอยทยอยทำได้เรื่อยๆเริ่มเห็นแล้วไม่มีเราอ่ะ นะ ค่อยๆฝึกเอา มันยากเพราะว่าเราไม่รู้หลักถ้ารู้หลักแล้วไม่ยากเท่าไหร่หรอก มีสติรู้กายรู้ใจด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางรู้ไปเรื่อยๆ เห็นกายทำงานเห็นจิตทำงานดูไปเรื่อยๆถึงวันหนึ่งจิตก็ยอมรับความจริง จิตนั้นเป็นของดื้อ ยอมรับความจริงยากนะยอมรับว่าตัวเราไม่มีเนี่ยยอมยากที่สุดเลยเพราะมันรักตัวเอง งั้นต้องเอาของจริงมาให้ดูเอาร่างกายมาให้ดูเอาจิตใจมาให้ดูดูซิกายเป็นตัวเราจริงไหมสั่งมันได้จริงไหม ร่างกายนะสั่งมันให้มีแต่ความสุขได้ไหม สั่งไม่ให้เมื่อยได้ไหมสั่งอะไรมันไม่ได้นะ จิตใจก็สั่งให้ดีตลอดไม่ได้สั่งให้สุขตลอดไม่ได้มีแต่ความเคลื่อนไหวมีแต่ความเปลี่ยนแปลงนี่ดูของจริงไปในสุดของจริงนี่แหละมันจะยันจนกระทั่งจิตยอมรับความจริง คนไหนดื้อก็ยอมรับช้าหน่อยดูนานหน่อยคนไหนจิตมันไม่ดื้อนะ ก็ยอมรับเร็วหน่อยก็ได้ธรรมะเร็วหน่อยแต่ละคนไม่เท่ากันหรอกแต่ต้องอดทนในการตามรู้ตามดูไปบ่อยๆพวกเราแต่ละคนก็มีดวงตานะแต่ดวงตาของเราเห็นอาธรรม <laughs> เราอยากได้อาธรรมนะเราไม่ได้อยากได้ธรรมะหรอก ใครยอมอยากให้ชีวิตไม่เที่ยง อยากให้มีความสุขถาวรใช่ไหม ไม่ได้อยากให้ ไม่ใช่ยอมรับว่ามันทุกข์นะ อยากให้มันสุขสุขเฉยๆก็ไม่เอาต้องเอาสุขถาวรด้วย เราอยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ธรรมะต่างหากเราถึงไม่ได้ธรรมะสักที ถ้าเมื่อไรใจเรายอมรับธรรมะเรารักธรรมะจริงๆนะเรารู้ลงในกายในใจเห็นแต่ความไม่เที่ยงเห็นแต่มันมีความทุกข์บีบคั้นอยู่ทั้งกายทั้งใจใจนี่มีอะไรบีบคั้นนะมีตัณหาบีบคั้นมีความอยากบีบคั้นตลอด ร่างกายนั้นถูกเวทนาบีบคั้นอยู่ตลอดเวลานะ มันทนอยู่ไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่จะมีดวงตาเห็นธรรมนั้นไม่ได้ยากหรอกเพียงแต่พวกเราชอบอาธรรมมากกว่าธรรมะ เราอยากได้ความสุขที่เที่ยงความสุขที่ถาวรอยากได้ทรัพย์สมบัติที่ไม่หายไปไหนเลยอะไรเงี้ย เราอยากได้ของที่ไม่มีในโลก ในความเป็นจริงเนี่ยธรรมะแสดงตัวอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้หรือไม่ตรัสรู้ธรรมะก็แสดงตัวอยู่แต่ทำไมเรารับไม่ได้ เราไม่สามารถเปิดใจของเราขึ้นรับธรรมะได้ อะไรที่ปิดกั้นใจของเราไม่ให้รับธรรมะนะไหม ความคิดความเห็นของเราเองอะ เรากล้าโยนความคิดความเห็นทิ้งไหมแล้วก็มาเข้ามาประจักษ์นะกับสภาวะที่กำลังเกิดดับต่อหน้าต่อตา อย่างเราเห็นในจิตมีแต่สภาวะที่เกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไป มันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะบอกว่าพวกคนที่ทำงานที่ใช้ความคิดหนักๆเนี่ยจริงๆคิดวันหนึ่งประมาณสี่ชั่วโมง เวลาที่เหลือเอาไว้ใจลอย เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เราสามารถจำแนกชีวิตของเราเป็นช่วงเล็กๆอย่างสมมติว่าเตรียมจะไปประชุมเงี้ย ดูเอกสารนิดหน่อยจับประเด็นละ มีเวลานิดหน่อยระหว่างนั่งรถไปประชุมนะรู้กายรู้ใจไปเลย เวลาเล็กๆเนี่ยสำคัญนะเพราะมีเยอะมากเลย หรือตอนเดินเข้ามาในห้องทำงานใช่ไหมตอนนี้ยังไม่ได้ทำงาน เห็นร่างกายมันเดินเห็นจิตใจมันทำงานเวลาหยิบกาแฟขึ้นซดนะเห็นร่างกายเคลื่อนไหวเห็นจิตใจเคลื่อนไหวเวลาพวกนี้มีเยอะ พระเจ้าอยู่หัวของเราภาวนาเก่งนะหลวงพ่อเคยอ่านหนังสืออันหนึ่ง เป็นประวัติหลวงพ่อเกษมเขมโกแต่ว่าหลายสิบปีแล้ว ในหลวงเนี่ยเคยไปเล่าให้หลวงพ่อเกษมฟังบอกว่าตัวท่านภาวนาท่านไม่ค่อยมีเวลา ท่านเป็นนักบริหารใช่ไหมท่านทำงานเยอะไม่ค่อยมีเวลาแต่ท่านซอยชีวิตท่านเป็นช่วงเล็กๆมีเวลาสองนาทีนาทีหนึ่งเนี่ยท่านปฏิบัติ ของเราถ้าคิดงานมาชั่วโมงนะเหลือหนึ่งนาทีสองนาทีเราจะโยนทิ้งนึกออกไหม เราชอบทิ้งของที่มีค่านะหาเงินไปซื้อก็ไม่คืนมาไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นผู้บริหารทั้งหลายนะมีเวลานิดๆหน่อยๆนะรู้ทันกายรู้ทันใจของตัวเองไปเลย เราทำงานทำบริษัทใหญ่โตอะไรนี่นะมันเป็นแค่เครื่องอาศัยอยู่ในโลกชั่วคราวหรือว่าเป็นมรดกให้ลูกให้หลานเท่านั้นแต่ว่าอะไรที่จะติดเนื้อติดตัวเราอย่างแท้จริงนะมีสติไว้นะเพื่อตัวเราเองเลย ไม่มีใครช่วยเราได้หรอก ลูกหลานดีวิเศษแค่ไหนนะพอเราจะตายมันก็แค่มาล้อมเตียงอยู่เท่านั้นนะมาดูว่าเมื่อไหร่จะตายนะคิดเหรอว่าชีวิตจะมีความสุขอยู่ตลอดเวลานะ เราต้องคิดถึงนะว่าในอนาคตเนี่ยอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเมื่อไหร่ก็ได้ เราอาจจะอยู่ๆปุบปับเป็นมะเร็งตายก็ได้ นั้นถ้าเราคอยคิดนะว่าชีวิตเป็นของไม่แน่นอนนะนี่จะไม่ประมาทหรอก ถ้าเราหลงระเริงเราคิดว่ายังแน่นอนยังไม่เป็นอะไรหรอกเราก็ประมาทไปวันหนึ่งวันหนึ่ง เวลาที่เกิดปัญหาชีวิตขึ้นมาเราก็ช่วยตัวเองไม่ได้ละ การภาวนาเหมือนการหัดว่ายน้ำ ต้องหัดเสียตอนก่อนที่จะตกน้ำ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราต้องหัดตั้งแต่ก่อนที่มันจะทุกข์มากๆนะหัดเจริญสติไป
ใช่ครับ
ใจเราตั้งมั่นขึ้นมาแล้ว ต่อไปเวลาเผชิญความทุกข์เผชิญปัญหาชีวิตมันถึงจะสู้ได้
ใช่ครับใช่
ถ้าประมาทตอนนี้เราก็เวลาเกิดปัญหาแล้วมันช่วยไม่ทันแล้วมันตกน้ำไปแล้วนะจะมาถามว่าวิธีว่ายน้ำจะทำยังไงว่ายได้กี่ท่าอะไรเงี้ยตายตายท่าเดียว <laughs> ต่างกันนะปัญญาจากการฟัง ปัญญาจากการคิดจริงๆเป็นปัญญาจากการคิดด้วยกันนะ อย่างเวลาที่เราฟังสังเกตไหมเราฟังแล้วเราก็ต้องคิดสลับกันไป ฟังไปคิดไปนะแล้วก็เราก็นึกว่าใช่แล้วอย่างเนี้ยเราเชื่อเอาเองความจริงคิดขึ้นมาเอง สิ่งที่เราคิดขึ้นมาเองเนี่ยอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ สิ่งที่เราเรียนจากอาจารย์เนี่ยอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ แต่การภาวนาเนี่ยทำให้เราเข้าไปดูว่าความจริงกายเป็นยังไงความจริงจิตเป็นยังไงเข้าไปเผชิญหน้ากับความจริงไม่ใช่คิดเอาเอง อย่างสมมติว่าเราคิดเอาเองว่าตรงนี้ผีดุอะไรเนี่ยคิดเอาเองผีอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้เราก็ไปเผชิญความจริงนะตรงนี้เขาว่าผีดุเราก็เข้าไปอยู่ตรงนี้ดูดูว่าดุไม่ดุนะ เนี่ยเข้าไปพิสูจน์ดู งั้นปัญญาที่เกิดจากการภาวนาเนี่ยเป็นปัญญาที่เราไปเผชิญหน้ากับปรากฏการณ์นั้นด้วยตัวเราเองนะส่วนปัญญาจากการอ่านจากการฟังเนี่ยเป็นปรากฏการณ์เป็นประสบการณ์ของคนอื่น ปัญญาที่เกิดจากการคิดนี่เมฆขึ้นเองนะเชื่อถือยังไม่ค่อยได้ ไม่เหมือนปัญญาจากการภาวนาเป็นปัญญาจากประสบการณ์ตรง คนที่มีประสบการณ์ตรงมีมีคุณค่ามากนะเพราะงั้นการภาวนานะให้ประสบการณ์ตรงซึ่งอัศจรรย์จริงๆเลยล้างกิเลสได้จริงๆศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาไว้แก้ปัญหาทางโลก ศาสนาพุทธไว้แก้ความทุกข์ทางใจ เรื่องนี้ใหญ่มากเลยนะคนในโลกเนี่ยพอมีปัญหาทางโลกนะก็บวกความทุกข์ทางใจเข้าไป เช่นลูกดื้อ ไม่อยากให้ลูกดื้อก็เลยเป็นทุกข์ หรือบางคน มีอาเสี่ยคนหนึ่งนะได้เช็คเด้งมาสิบล้าน คิดอย่างเดียวกูจะฆ่ามึง นะ กินไม่ได้นอนไม่หลับศัตรูไม่ทันจะตายเนี่ยเสี่ยนี่จะตายแล้ว มาหาหลวงพ่อนะหลวงพ่อบอกว่าเฮ้ยเอ็งไปนอนก่อน ไปกินยานอนหลับซะก่อนนะมันไม่กลุ้มใจแล้วก็ไปกินข้าวนะ ให้สบายใจก่อน พอสบายใจนะแล้วก็ค่อยมาตั้งหลักดู เห็นไหมว่าอยากให้เช็คไม่เด้ง แกบอกใช่แกอยากให้เช็คไม่เด้งเด้งแล้ว นะ มันเด้งไปแล้วนะ ไปอยากอะไรที่ของมันไม่เป็นไปได้นะ นี่พอแกรู้ทันนะแกเห็นเออใจมันอยากนะใจก็คลายออกนี่ไปกินข้าวไปพักผ่อนนะตื่นขึ้นมาสมองแจ่มใสแล้ว พอสมองแจ่มใสแล้วคราวนี้มาคิดแก้ปัญหาทางโลก จะประนอมหนี้กับเขาไหมหรือจะฟ้องล้มละลายหรือจะทำยังไงให้เสียหายน้อยที่สุดนี่ใช้สติปัญญาแก้ปัญหาแล้ว คนในโลกเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยจิตมันมีความทุกข์ไปด้วยทำให้ไม่มีสติปัญญาจะแก้ปัญหา งั้นไม่ใช่สามีมีกิ๊ก เราจะภาวนายังไงดีพุทโธพุทโธมันจะเลิกไปกิ๊กไหม คนละเรื่องเลยนะ
ก็ขอกราบ อนุโมทนาด้วยนะครับสำหรับพระอาจารย์และก็ท่านผู้ชมที่มีโอกาสได้เจริญสติแล้วก็ฟังธรรมตามด้วยเพราะว่าการเจริญสตินั้นคือการพิจารณาจนเห็นความจริงของสิ่งต่างๆเห็นจิตของเราเองและก็คลายปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นในรูปนามและกายใจของเราจนพ้นจากความทุกข์ได้นะครับนอกจากนี้นะครับพระอาจารย์ยังฝากข้อคิดเตือนใจของเรามาด้วยนะครับว่าการปฏิบัติธรรมะคือการลงทุนให้กับชีวิตของเราเองรู้อย่างนี้แล้วนะครับอย่ารอให้สายเกินไปซะก่อนละครับมาเริ่มดูจิตและก็พัฒนาสติของเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ นี้นะครับคือเนื้อหาสาระของรายการพุทธปัญญาภิรมย์นะครับเราเชื่อว่าการปฏิบัติธรรมจะนำสุขมาให้นะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมด้วยกันนะครับว่ามาตอนเช้านะครับตื่นแต่เช้าแล้วก็มาทำวัดเช้ากับ เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยกันนะครับกับรายการของเราแล้วก็สถานีนี้นะครับนอกจากนี้ก็ยังเผื่อแผ่แบ่งปันบุญกุศลที่ทำไว้ดีแล้วให้กับทุกๆชีวิตเจ้ากรรมนายเวรผู้มีพระคุณนะครับแล้วก็อย่าลืมนั่งสมาธิรักษาศีลห้าด้วยนะครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับผมแทนคุณจิตอิสระและทีมงานทุกคนต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนและขออนุโมทนาด้วยนะครับขอบุญกุศลและความดีรักษาคุ้มครองทุกท่านให้พ้นจากความทุกข์และมีความสุขตลอดไปครับสวัสดีครับ